สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ปั๊มน้ำขนาดเล็กโซลาร์เซลล์นะครับ นี่เลย ตัวปั๊มเล็กจิ๋ว ดี ซี สามจุดห้า ถึง เก้า โวลต์นะครับ ขนาด หนึ่งถึงสาม วัตต์ นี่เลย ตัวเล็กใหญ่กว่า เหรียญสิบนิดนึง ดูดูไปเหมือนเราซื้อแผงโซลาร์เซลล์แถมปั๊มมากกว่านะครับ นี่เลยตัวแผง ตัวแผงก็ขนาดเท่ากับ น่าจะเท่ากับแท็บเล็ต มาพร้อมสายแบบนี้เลย ดีมากเลยถ้าเกิดใครจะเอาไป สั่งมาใช้อย่างอื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะบอก มีตัวแปลงไฟด้วย นี่นะครับ เส้นที่หนึ่ง คือ เก้า โวลต์ ดี ซี สอง สาม สี่ คือ ห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ นี่เลย ก็แสดงว่าตัวนี้เป็น เก้า โวลต์ ถ้าเกิดไล่มา ส่วนที่เหลือ สามตัวนี้ก็ ห้า โวลต์ เป็นไมโคร ยู เอส บี หนึ่งตัว นี่นะฮะ ไมโคร ยู เอส บี หนึ่งตัว แล้วก็เป็นพวกเอ่อ สำหรับเสียบพวกไฟฉาย ส่องกบอย่างนี้นะครับ ชัด แล้วก็มีตัวนี้ เป็น Type A ตัวเมียก็เอาสาย ที่เป็น ยู เอส บี มาต่อตรงนี้ได้เลย ก็จะได้ไฟ ห้า โวลต์ สายที่ให้มาก็ยาว สาม เมตร มาดูที่กล่องกัน ที่กล่องก็จะบอกว่าเป็นโซล่าพาเนลนะครับ รุ่นนี้ เอ็ม ห้า พี หนึ่งแปด นะครับ ก็จะให้กำลังไฟที่ เก้า โวลต์ ห้า วัตต์ ชาร์จที่ สามจุดเจ็ด โวลต์แบตเตอรี่นะครับ กระแสก็อยู่นี่เลย ดูตามนี้เลย สำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลนะครับ ของ Tiger World New Engine Light นี่นะครับ หน้ากล่อง ด้านข้างก็ไม่มีอะไร พี่กมุลมาดูด้านหลัง ด้านหลังมีข้อมูลเพียบเลย ด้านหลังก็จะบอก ชื่อรุ่นโมเดลบอก ขนาดสาย อะไรยังไงเดี๋ยว ใครสนใจก็ไปดูเอานะครับ นี่ก็บอกวิธีการวาง ตัว แผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้บอกวิธีการเอาไปใช้งานนะครับ นี่เลยใช้งานได้หลากหลาย ปรากฏว่าซื้อมาแล้วก็เหมือนกับซื้อแผงโซลาร์เซลล์แถมปั๊มนั่นเอง มีโอกาสก็คงต้องหาปั๊มตัวใหญ่กว่านี้ขึ้นมานะครับ นี่เลยก็สามารถต่อได้หลากหลาย ไปต่อไฟฉายต่อ solar system ต่อ ที่ใช้ไฟห้าโวลต์นะครับใช้ได้หมดเลย อันนี้ก็บอกขนาดของสาย สามเมตร แล้วมีบอกสี ชุดนี้ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้ สำหรับการต่อใช้งานก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวช่องเสียบ ยู เอส บี แล้ว อยู่อยู่ที่ตัวปั๊ม อีกปลายข้างหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี อยู่แล้ว นี่ ก็คือสามารถนำไปต่อกับพวก power bank ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีมีพวก power bank ก็ต่อเข้าไปเลย ความว่าทำงานเสียงเงียบมากเลย แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวผมลองต่อกับ power bank ให้ดู นี่นะ ลองต่อกับ power bank ดู ก็เงียบแทบจะไม่รู้สึกว่ามันทำงานเลย ทีนี้ก็จะทดลอง ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ดู ก็ง่ายๆเลย ก็เอา สายชาร์จ มา ต่อเข้ากับช่อง ยู เอส บี ที่มีไว้ให้อยู่แล้ว นี่เลย ก็จะขึ้นชาร์จ ปึ๊บ เหมาะมากเลยสำหรับไปแคมปิ้งหรือ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาดีมากเลย ลองนำมาใช้งานจริงนะครับ ก็จะพบปัญหา อยู่ เล็กน้อยก็คือ ตัวแผงนะครับ ไม่ได้ออกแบบตัวขาขาแขวนมาสำหรับยึดติดเสาให้นะครับ ก็คือเป็นพวก ขาเล็กๆเอาไว้ค้ำเฉยๆนี่นะฮะ บางทีก็อาจจะ หาจุดแขวนจุดติดตั้งยากหน่อยนึง นี่นะครับ ด้านหลัง อีกจุดที่น่ากังวลก็คือ จุดตัวนี้นะครับ ตัวแปลงสัญญาณ เห็นว่าจะมี ตัวโชว์ไฟโชว์สถานะเล็กๆอยู่นี้นะครับ สีแดงเล็กๆนี้นะครับ อยู่ ตัวนี้รู้สึกว่าไม่น่าจะกันน้ำนะครับ น่าจะมีช่องว่างให้น้ำเข้าไปได้นะครับ และไม่มีแบตเตอรี่สำรองนะครับ ใช้งานได้เฉพาะเวลาที่มีแสงแดดเท่านั้น ก็ลองต้องทดลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใครจะซื้อก็ลองพิจารณาตรงนี้ดู สำหรับการใช้งานจริงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ แดดก็ มีเมฆบังนิดนึง น้ำที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็พอได้ครับ กล้อมแกล้มไปได้อยู่ เดี๋ยวลองต่อผ่าน power bank ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นการสลับมาต่อกับ power bank แล้วนะครับ เท่าที่ดูก็ ไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็แสดงว่าแผงก็จ่ายกำลังได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ครับ พอเรามาทดลองต่อกับ ตัวพญานาคพ่นน้ำก็ ให้น้ำที่แรง ใช้ได้เลย ตัวปั๊มก็อยู่ตรงนี้นะครับ ลึกลึกก็ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนี่แหละครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ จุดสังเกตหลักๆก็คือ ความทนน้ำนะครับ ตัวแผ่นนี้บอกว่าทนน้ำ อยู่แต่ตัวข้อต่อมันไม่น่าจะทนน้ำนะครับ เพราะว่ามันใช้แบบนี้นะครับ นานๆไปอาจจะเป็นสนิมได้นี่ดูแค่วางแป๊บเดียว ก็มีเศษดินมาอุดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นข้อพิจารณาเพิ่มเติมนะครับผม สำหรับใครที่จะซื้อ วันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ผู้รับชมทุกท่าน ลาไปก่อน สวัสดีครับ